สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องโหราพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นนะครับ ในแต่ละช่วงเวลา ก็มีด้วยกันหลายช่วงเวลานะครับ ก็มีเช้าบ่าย เย็นมีสามรัฐมีดาวโจนส์นะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเช้านะครับ เช้าถึงถึงเที่ยง ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเช้านะครับของหุ้น ตั้งแต่ไทยเช้านะครับ ไปถึงห่าง ห่างเสงไปถึงเกาหลีนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็น ดาวจันทร์หมายเลขสองนะครับนำไปใช้ไปวิ่งรูดได้ได้ในช่วงเช้า ต่อมาเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสี่ และหมายเลขแปดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงบ่ายนะครับ ก็ตั้งแต่ไทยบ่ายไปจนถึงอินเดียอียิปต์นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูด ก็จะเป็นดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายที่จะไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงดึกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสามรัฐนะครับ สามรัฐก็จะเป็นอังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับ ก็อยู่ประมาณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ของสามรัฐนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางของสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าดาวโจนส์ ในเวลา สี่นาฬิกานะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ ในช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สี่นาฬิกานะครับ ตัวเดียววิ่งรูดที่จะให้ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขศูนย์นะครับ ดาวมฤตยูนะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมามาข้ามฝั่งทางด้านเอเชียนะครับก็จะเป็นฮานอยนะครับฮานอยก็จะมีสามตัวนะครับ ฮานอย พิเศษนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก และหมายเลขแปดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนตัวเดียวที่วิ่งลูด ก็จะเป็น หมายเลขแปดนะครับดาวมูลนิธิดาวราหูนะครับ ใช้วิ่งลูดในช่วงเวลาของฮานอยพิเศษนะครับ ต่อมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลาของฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้าและหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งลูดก็จะเป็นดาวพฤหัสหมายเลขห้านะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้นะครับ ต่อมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ก็จะมีห้าหมายเลขเช่นกันนะครับก็จะมีหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหกและหมายเลขเก้านะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งลูดในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นดาวพุธหมายเลขสี่นะครับท่านสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของมาเลเซียนะครับมาเลเซียก็ สิบแปดนาฬิกาประมาณนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะเป็นหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้าและหมายเลขเจ็ดนะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปผสมกันนะครับ ส่วนตัวเดียวที่ใช้วิ่งลูดก็จะเป็นดาวพุธนะครับหมายเลขสี่นะครับวิ่งลูดในช่วงเวลาของมาเลเซียนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นช่วงเวลาของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลข ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขหกและหมายเลขแปดนะครับ ก็จะเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของฮานอยเอ่อของลาวพัฒนานะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนตัวเดียวตัววิ่งตัวลูดนะครับก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลขสามให้ท่านนำไปวิ่งไปลูดในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับทุกช่วงเวลานะครับ ในวันนี้ ท่านที่สนใจนะครับก็ ติดตามได้ที่ทาง อของเพจนะครับโหราพารวย แล้วก็จะมีช่อง YouTube นะครับของโหราพารวย ส่วนท่านที่สนใจที่จะเรียน วิชาโหราหาหุ้นนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ สอบถามที่สถาบันตักกศิลาโหราได้เลยนะครับสถาบันตักกศิลาโหราก็เป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชา โหราศาสตร์นะหลายแขนงนะครับตั้งแต่โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับพยากรณ์ทักษายุค ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกทางด้านพิธีกรรม นะครับ ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ท่าน ที่สนใจที่เรียนทางด้านโหราศาสตร์ ท่านมีทั้งเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีเปิดโหราศาสตร์ให้ท่านได้เรียนฟรีนะครับเพื่อทดสอบตัวท่านนะครับ ก็ครบแล้วนะครับในช่วงเวลานี้ ก็ขอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ